เอาด้วยไหมทางนี้ไหม
ไม่ต้องเนี่ยข้างหน้านี้แหละค่ะ
เอาเนี่ย
ข้างหน้าเอาว่าไป
สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังจะไปบ้านบุญนยืงนะคะ แล้วก็เอาภาพสวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมเป็นภาพที่สวยสดงดงามมากมายก่ายกองค่ะ มีต้นข้าวนะคะเดี๋ยวทุกท่านก็จะได้ชมต้นคงต้นข้าวซ้ายขวานะคะเรา
ถ่ายไหม
สวยมากเลยเนาะ
ก็จะได้เห็นบริบทต้นข้าวว่า ที่นี่เขา
มันสวยจริงๆเนาะ
พอได้ผลิตผลจากต้นข้าวนะคะแล้วก็เขาพอได้ข้าวบ้างเนาะก็เลยว่าได้นำต้นข้าวสวยๆแล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะมาให้ทุกท่านได้ชมวันนี้นะคะ
สวยมากเลยแหละ ทางเข้าบ้านเขานะ
ถ่ายซ้ายขวาสิ
แต่ว่าถ้าเรานั้นเราก็คงจะเกินไป
ซ้ายขวาก็สวย
แต่ขอให้ว่าต้นข้าวเหลืองๆแล้วก็อย่ามีพายุเข้ามาเด้อ
นี่ยังไงก็ได้แหละ สวยมากเลย
สวยจริงแหละ
เนี่ยข้าวสวยนะแถวนี้นะ
ค่ะ
คือข้าวได้น้ำ
คือเขาพอได้เกี่ยวบ้างว่างั้นเถอะเนาะ
ได้พอได้
แต่ทางอำเภอสังขะทางโน้นยังเป็นต้นกล้าอยู่เลย
อืม
ยังไม่ขึ้นมายังไม่แตกรวงแบบนี้ อันนี้ข้างหน้านี้ไม่ใช่กระรอกนะคะเป็นสุนัขนะคะ
ไป บอกไป
ไม่ใช่สัตว์ป่านะคะแต่จะเป็นสุนัขนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้เห็นต้นข้าวข้างๆนะคะ
หมดแล้วต้นข้าว
แล้วก็จะเห็นบ้านเมืองของเขาว่า
นี่ต้องไปก่อนนะ
ตรงไปตรงไปเลย
มาที่นี่ปุ๊บ อันนี้สามแยกสี่แยกใช่ไหม
สี่แยกตรงไป
สี่แยก
ตรงไปก่อนแล้วก็ตรงไป
ตรงแปลงสาธิตเลี้ยวซ้าย
แปลงสาธิตเลี้ยวซ้าย
ไหนแปลงสาธิต
ตรงไปอีก
ข้างหน้าข้างหน้าเจอซ้าย
ตรงไปอีก อันนี้คือบ้านสโหน
มัน
สโหน
บ้านสโน
อันนี้ยังเป็นบ้านแบบวิถีโบราณอยู่เลยเนาะเพราะถนนอะไร
เลี้ยวซ้าย
กับดินอะไรอย่างเงี้ยนะ
เลี้ยวซ้าย
สามไร่เลี้ยวซ้ายเนาะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนะคะ
ใช่
ฮะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเนาะ
นี่ไงบ้านสโหนหมู่สี่โอเค
นี่สโหนก็เลี้ยวซ้าย
จบแล้ว
บอกครอบครัวโอ้นี่มาถนนนี้โอ้ทำไมแต่นี้มีดอกอันนี้เยอะจังเลย ค่ะ yasothara เองก็ไม่เคยมาเลยนะคะอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะเพราะว่าเราก็มาอายุถึง30กว่าปีแล้วจะมรณะโลเกแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่เคยมาที่นี่เลยนะคะก็เลยได้พาทุกท่านมาเที่ยวนะคะชมพื้นที่ค่ะ มีการปลูกต้นไม้รอบซ้ายขวา บนถนนด้วย นี่ ไหมคะโอ้สวยมากเลยค่ะ
ท่วมหัวเลย เขา
สวยงามสวยงามมากเลยข้าวสวยมากเลย
ท่วมหัวเลย ก็สูงท่วมหัวเลย
รวงใหญ่นะอันนี้รวงใหญ่อยู่
ท่วมหัวด้วย
จะพูดได้เยอะไหมครับ
ฝั่งนี้ครับท่าน สวยมากครับฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือท่านสวยมากครับ
เอา
สวยสวย
ทางฝ่ายซ้ายมือท่านก็ได้
ท่วมหัวข้าว
นี่เขาเรียกว่าข้าว
หน้าต่างตรงนั้นก็ได้
ได้ข้าวเลย
จ้า นะ
จะ ก็ได้เข้า
นี่ได้เลย
เราขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยเนาะ
ขวามือ
<laughs> แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับบางที่ที่ยังไม่รู้ว่าจะเกี่ยวอะไร
สังขะยกเช่นตัวอย่างสังขะ
นี่บ้านอะไร
เด้อบ้านตัวเอง
อืม
ยกเช่นตัวเองสังขะ
หนูก็อยู่สังขะเหมือนกัน
เออ
จ้ะ ไม่รู้จะได้เกี่ยวหรือเปล่าปีนี้ กะว่าจะได้ออกไปเป็นชาวนาอยู่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวอายุ60เดี๋ยวจะ
ไอ้สังขารมันไม่
ออกไปเป็นชาวนา
สังขารไม่ใช่อยู่ฝั่งนู้นนะ
ฝั่งทางนู้นทาง
ฝั่ง อำเภอปราสาททางนู้นน่ะ
ใช่
สังขะอยู่ทางลำดวนนี่
ลำดวนหลังลำดวนนะ
หลังลำดวน ท่านจิรพัฒน์ยังไม่เคยไปสังขะใช่ไหมนี่
ยังเลยครับ
เดี๋ยวเดินสายปริวาสเดี๋ยวจะพาไปให้ทั่วเลย
เดี๋ยวสักวันจะได้ไป บ้านท่านสมศักดิ์ อีก10 ปีหรือ20 ปีข้างหน้า
ท่านสมศักดิ์อยู่ที่ไหนอยู่ที่
ถ้าท่านยังอยู่ในศาสนา
สังขะ
ของเราคงจะไปได้ไกล
ห้วยทับทันใช่ไหม
อืมถ้าไปเห็น
เออ
ห้วยทับทันนู่น
บ้าน yasothara ก็บ้านเดียวกัน
ถ้า
อ๋อวันเดียวกันใช่ไหมอยู่ใกล้กันไหม
อีก
อยู่ใกล้กันนะคะข้ามรั้วกันก็เป็นบ้านกันละ
อืม
จริงเหรอ
ใช่
ที่ไหนสังขะ
อ่า
ขอบ้านกับบ้านของหนูก็จะเป็น ศาลปู่ตาติดกับต้นไม้ใหญ่
บ้านศาลาใช่ไหม
อืมใช่
ค่ะหนูก็จะเดินออกมาจากศาลอยู่เรื่อยๆนี่แหละค่ะ
ศาลาพี่น้องผมเยอะนะบ้านศาลานั่นน่ะ พี่น้องผมเยอะมากสังขะบ้านศาลาน่ะ
บ้านศาลาสามัคคีนะ
ใช่ถูกต้องพี่น้องผมเยอะมาก
จ้ะ
เนี่ยนามสกุลหยัง
นามสกุลอะไร
นามสกุล ไอเดี๋ยวนะนามสกุลทางตา ส่วนมากทางตา
อืม
นามสกุลอะไรประทุมแก้ว
เข็มแก้ว
สระแก้ว
เข็มแก้ว
มีแก้วเนี่ยจะสามสาม
อืม ไอ้
สาม
แก้วลงท้ายด้วยแก้วนี่แหละ
มีแก้วประทุมแก้วกับสระแก้วจะมีอยู่สามแก้วนะคะคนนี้ก็จะอยู่หมู่สาม
อ่า เออ เออ สามแก้วนั่นเมาพอดี
สระแก้วอยู่ใกล้ปลาจีนใช่ไหม
ใช่
เออ
<laughs> ว่าไปนะ
มีแก้ว
จะแก้ม
ใส่แก้ว
ค่ะ
ตกลงมันตรงไหนกันแน่นี่แหละนี่แหละนี่ถึงออกนี่แหละ
ฮะ เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวากันแน่นี่
เลี้ยวซ้ายเขาบอกเลี้ยวซ้าย
ไปเดี๋ยวก็ถึงแล้วในพุทธยิ่งถึงแล้ววัดก็อยู่ขวา
ศูนย์สาธิต
ไปเลยตรงไปเลยยังไป
โอ้
เขาบอกเลี้ยว
ตามถนนนี่แหละ
อันนี้เหลืองแล้วนะพระอาจารย์นี่ข้าวเหลืองแล้ว
ซ้าย
นั่นแหละไปเลยตาม
เป็นตาได้เกี่ยว
อีก
ถนนแหละเดี๋ยว
แล้ว
สิ้นเดือนนี้ก็ได้เรื่องแล้วก็ได้เกี่ยวแล้ว
ก็ถึงแล้ว
อุ้ยนี่นี่นี่หนูอยากได้บ้านแบบนี้ไม่รู้จะมีปัญญาสร้างหรือเปล่า
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอา
ล้าน
นี่
เอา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 
กว่าด็อกเตอร์ไม่
เนี่ยอย่างนี้อ่ะ
ด็อกเตอร์สร้างสบายมีเงินเป็นหลายล้าน
สบาย
แล้วเราอยากได้แบบนี้อยู่ที่ข้างหน้าทุ่งนาเพราะหนูจะไปอยู่หน้าทุ่งนา
ตรงนี้ชะลอหน่อยบ้าน
อ่า
อะไร
ตรงไปเลยตรงไปเลย
บางระกำกับรับ
สแกชำ
สเกชัม
สเกชัม
สเกจม
เหรอ
ตรงไปเลยมันถึงแล้วถึงแล้ว
เอ๊ะบ้าน
นี่ไงบุญนายึงนี่ไงนี่ไงหมู่สองนี่ถึงแล้วเนี่ยบุญนายึงเนี่ย
เออตรงไปเลยไปเลยนู้นไปนู่นทางเข้าอยู่นู่น
บุญยืนบุญยืน
เออเนี่ย
บ้านแสนสุข
บุญยืง
บุญยืง
ไม่ใช่บุญนายึงบุญยืง
เขาเรียกจบุนายเยงบุญยืนนี่แหละ
เมื่อกี้มันขึ้นบุญยืงอยู่ผมไม่
ภาษา
เออนั่นแหละ
ไทย
ภาษา
ภาษาไทยเขาเขียนไม่เป็นเหมือนภาษาเขมรแต่พวกเราว่า
เออบุนายเยง
นี่
บุญ
บุญนายึง
บันสเกจำบันสเกเจียมก็สเกเจียมแหละ
ยืง
แก
แหละ
เอ๊ะแถวนี้มันจะเป็นมีวัดหนึ่งที่เป็นวัดป่าทางสาย
จึม
ป่าสมใจอยู่ทางเลยมาแล้วเลยมาแล้วเลยมาแล้วนู่น
ธรรมยุทธ์เนี่ย วัดป่าสมใจใช่วัดป่าสมใจ ถนนนี้ใช่ไหม
ใช
ใช่เขาบอ
่
ใช่
กว่าวัดป่า
อ๋อวัดป่าสมใจ
ก็เลยมาแล้ว ใช่
หนูก็เลยอยากจะถามว่าอยู่ใกล้ๆแถววัดป่าสมใจไหมเพราะหนูไปประจำ
เออก็นั่นแหละหลวง
ใช่แต่เมื่อกี้ไปถึงเกือบถึงสี่ขอแล้ว
พ่อทวัด
อืม
หลวงพ่อทวัด
เกือบ
เพราะหนูไปอบรมเด็กอยู่ที่วัดแกประจำ
เกือบถึงไอ้
เออหลวงพ่อ
แกจะให้หนูนั่น
ถึง
ทวัด
แหละไปเป็นวิทยากร
สังขบุรีแล้ว
เอ
อบรม
เออ
อ
ที่ของบ้านท่านอ่ะ
เออรู้จัก
เออ
ท่านอ้อไหม
ฮะ
รู้จักท่านอ้อไหม
ท่านอ้อ
เจอ
วัดป่าสมใจของผมอยู่
ไม่รู้จักแต่ท่านพระสุริยา
เออเอาสุริยะไปลงภาคใต้แล้วสุริยะนั่นนะ
ตัวเล็กๆใช่ไหมฮะ
เออสุริยะอยู่ภาคใต้เล็กขึ้นมาอยู่
ท่านด็อกเตอร์ก็
แต่ก่อนเขาก็
สุริยะ
พูดตลก
อยู่โยธาประสิทธิ์
เออนั่นแหละท่าน
ท่านด็อกเตอร์ก็พูดตลกจริงเลย
ค่ะ
สุริยะ
นะ
อ๋อ
มาประจำเกือบถึงเมืองทีเมื่อกี้เนี่ย
ท่านสุริยะลงภาคใต้แล้ว
มาประจำ
เสร็จแล้วก็
เกือบถึงเมือง
เกือบถึง
ละหนูรู้แต่
ที
สังข
เจ้าอาวาสเขาหลวงพ่อ
ทวัด
ตลกไม่เครียด
ทวัด
ธนวัฒน์อ่ะทวัฒน์
ทวัดทวัด
เออหลวงพ่อทวัฒน์อ่ะองค์นี้หนูก็ศรัทธาท่านเหมือนกัน
นั่นแหละปฏิบัติสาย
จะตามมา
ใช่
ปฏิบัติทำบุญในสายปฏิบัตินี่คือวัดป่าสมใจนี่แหละสายปฏิบัติ
ไป จ้านั่นแหละ
ไม่น่า
ไปเลี้ยวขวา
บ้านเขา บ้านเมืองเขาเจริญนี่เองเขาถึงได้
อืม
ไปเลี้ยวขวา
กินมนต์เยอะ
โอ้ใช่ใช่
นี่นะ
ตรงไปตรงไปเลี้ยวขวานู่นไปสุดถนนเลี้ยวขวา
ตรงไปอีก ไปอีกไปอีก
ไปต้องไปก่อน
โอ้แสดงว่าบ้านเรามีแต่หลังใหญ่ๆเลย
นั่นแหละไม่น่า
ถึงว่า
บ้าน
ท่าน
เขาต้อง
เก่าแก่
ยุทธนาสมัย
บ้านเก่า
ปัจจัย
ออกเงินออกกิจนิมนต์เพราะว่ามันได้เยอะนี่เอง
นั่นแหละ
สวนครูประเดิม
ท่าน ยุทธนาท่านบอกวันแรกที่ท่านขาดกินมนต์หลุดมือไป 2,500
อืม
คาบเดียวนะ
อ่ะหยุดวิดีโอเถอะค่ะเดี๋ยวอัด
เลี้ยวขวา
หยุดยัง